ที่ดินเพียงเศษไร่ก็สามารถสร้างความยิ่งใหญ่ได้บนทุนจากธรรมชาติด้วยหนทางเกษตรดินดี เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนลำไยดินดี สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิง เราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดี บริษัททอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี เพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์ บริษัททอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้า เพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
ต้องย้ำกับคุณผู้ชมก่อนนะครับถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในผืนนาผืนไร่ของสำรวยและภรรยา ในอดีตนั้นก่อนที่สภาพดินจะมาอุดมสมบูรณ์เหมือนอย่างเช่นปัจจุบัน ผู้เช่าแต่เดิมนั้นเขาได้ใช้วิธีการที่ไม่ได้มาจากธรรมชาตินะครับจึงส่งผลให้สภาพดินนั้นเกิดความเสื่อมโทรมเกิดความแข็งกระด้าง แต่เมื่อคุณสำรวยได้นำแนวทางเกษตรดินดีเขาได้ติดตามผ่านทางวิทยุและทางโทรทัศน์ผ่านรายการดินเปลี่ยนชีวิตที่คุณผู้ชมกำลังติดตามชมอยู่ในขณะนี้ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ดินมาเปลี่ยนชีวิตพวกเขาให้กลับคืนความอุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
รูปแบบเกษตรดินดี ถูกสำรวยและภรรยานำมาใช้กับพืชพันธุ์ทุกชนิดในไร่และท้องนา จนถึงทุกวันนี้ สภาพความอุดมสมบูรณ์บนผืนดินของครอบครัวสำรวย จึงดูเขียวขจีกว่าสวนนาไร่ของเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียง เพียงแค่ไส้เดือนที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน ก็กลายเป็นเครื่องชี้วัด ความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี
ต้นไม้มันถ้าถ้าถ้าไม่ได้รับพวกนี้มันก็คงดีขึ้น ผมไม่เกี่ยวว่าต้องใส่ข้าว พืชทุกอย่างผมว่า ถ้าใส่ก็ต้องดี เรามาทำตรงนี้ปุ๊บผมเราลองลองลองใช้ตัวนี้ดู เมื่อก่อนผมก็เมื่อก่อนเคมีผมไม่เคยใส่นะ เนี่ยลำไยผมไม่เคยใส่เลยเคมีไม่เคย ใบเขียวใบหนาใบมันจะออกมัน เมื่อก่อนใบมันจะแห้งๆเหลืองๆแต่พอเรามาใส่ตรงนี้เข้าผมใส่ปีละสองรอบ ผลผลิตออกแล้วพอผมใส่ เนี่ยตอนจะออกผมใส่ ชอบผลผลิตผลผลิตของมันนี่ ลูกโตลูกมันโตขึ้นแล้วก็ เวลามันออกดอกแรกๆอ่ะดอกมันจะสีขาวสีนวลดอกมันดอกมันจะดอกมันจะสมบูรณ์มาก คือตอนที่มันตอนนี้มันออกดอกเนี่ยตรงก้านสุดที่มันจะออกดอกนะมันจะโตมากเลยโคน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 ใบอ่ะมันจะโตมากคือมันจะสะสมอาหารไว้ พอออกมามันจะสวยมาก ผมว่าผลผลิตผมได้จากตัวนี้กว่า ต่างครับต่างมาก แม้แต่ลูกมันออกมาถึงลูกมันยังยังลูกมันยังไม่โตแต่ผิวมันจะไม่เหมือนกัน ของเราเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเขาถ้าถ้าเราไปพูดเขาก็จะบอกเราคุยไง ไม่ต้องใช้หรอก เขาบอกว่าอะไรของถูกมันจะดีได้ไง เขาบอกว่าของดีเขาถ้าถ้าของดีมันไม่ถูกหรอก ของดีไม่ถูกแต่ผมว่าทั้ง ทั้งถูกทั้งดีนะผมได้เยอะด้วยผมมั่นใจตัวนี้ครับมั่นใจมาก
การมาเยือนของฤดูฝนเป็นดั่งความหวังครั้งใหม่ให้กับเกษตรกร เพราะในช่วงนี้พวกเขาต้องรีบไถพรวนเพื่อเพาะปลูกพืชพันธุ์ให้ทันฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ครอบครัวของสำรวยก็เช่นกัน แต่จะแตกต่างก็ตรงที่ผืนดินแห่งนี้กำลังดูดซับน้ำฝนอย่างเงียบๆ ด้วยรูปแบบเกษตรดินดีที่ถูกโปรยหว่านลงสู่ผืนเกษตรกรรมวันแล้ววันเล่า
คือเคมีมันจะสะสมในในในดิน แต่ของเราเนี่ยถ้าใส่ไปปุ๊บ บางทีมันจะไม่ละลายง่าย ของเรามันละลายง่ายบางทีมันก็จะสะสมในดิน ทำให้ดินมันดีขึ้น แล้วก็ใส่ได้เยอะด้วย กระสอบของเราสมมติว่ากระสอบของเราใส่เยอะด้วยใส่เยอะด้วยใช่ปะเขาบอกว่าเคมีเขาบอกว่าใส่ใส่ประมาณต้นต้นละกิโลประมาณไม่ไม่เกินถ้าใส่เยอะกว่านั้นมันจะตาย แต่ของเราสมมติใส่ไปโอ้เป็นเป็นถังเลย มันเป็นไร มันของถูกได้เยอะด้วยอ่ะ นะของดีด้วยผลผลิตมันจะลูกมันจะคือลูกมันพวงหนึ่งลูกมันจะลูกมันจะเท่าๆกันหมดเลย ลูกมันจะ มันจะได้ไซส์กันหมดเลย มันจะไม่มีลูกเล็ก เปรียบเทียบที่ใกล้ๆเราไปดูเดินไปดูก็ได้ ของเขามันจะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่อะไรมาผสมผสานของเรามันจะลูกไล่เลี่ยๆกัน ใกล้เคียง แต่ผมไปเนี่ยผมไปปีที่แล้วผมไปขายเนี่ย เขาบอกว่าลูกมันมันจะมันมีมีสามรุ่นเนาะเขาจะเป็นช่องอะช่องที่อะไรเขาเขาคัดคัดลำไยคัดไซส์อะ ของผมมันจะลงแค่แค่สองช่องสามไม่มีเลย เอาละแค่นี้ผมโอเคละ
ผลผลิตที่เราลงมือไปแล้วอ่ะ คือเราอยากเห็น อยากเห็นที่ว่าเราทำลงไปแล้วมันจะเป็นยังไง คือคิดถึงตลอดเลย ไปไปไหนสองสามวันนี้ไม่ไม่อาจจะแบบไปไม่ได้หรอกห่วงคิดถึง บางทีก็กลัวจะอะไรมาทำลายบ้างอะไรอย่างเงี้ยจ้ะคิดถึงก็ดีอะจ้ะแบบมันมันยังไงอะมันคือเราเกิดมาอย่างนี้เนาะอยู่กับชีวิตเกษตรกรมาแต่ไหนแต่ไรก็เลยภูมิใจ ภูมิใจที่เราเกิดมาเป็นเกษตร เกษตรกรเป็นชาวไร่ชาวนา ให้ทั้งชีวิตเลยก็ว่างั้นเถอะ ถ้าเกิดเราไม่มีดินเนี่ย มันก็อยู่ไม่ได้อะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย จริงๆนะ ให้ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างอะจ้ะ คือแล้ว อย่างไม่ไม่ใช่ว่าแต่นานะอย่างดินที่บ้านเราก็ปลูกผักปลูกอะไรเราก็ได้กินอะจ้ะมันมันดีอะดินอะ แต่แต่ถ้าว่าเราไม่รู้จักรักษาบำรุง มันก็ไม่ดีนะ ดินอะ แต่เราปล่อยแบบไปตามธรรมชาติอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่ดีอะแต่เราก็ต้องคอยดูแลตลอด อย่างปลูกผักเราก็ไม่ ไม่อยากใช้ไอ้เคมี อย่างมีขี้วัวขี้ควายขี้ไก่อะไรเงี้ยใส่ไป แต่ตอนนั้นเรายังไม่เจอเกษตรอะเนาะเราก็ทำแบบนั้นไปก่อนไงจ๊ะพอมาเจอนี่ก็คือใส่ทุกอย่างเลย แต่อย่างพริกที่นานี่ยังไม่ยังไม่ได้ใส่เลยเพราะว่าคิดว่าอยากให้มันพร้อมกับข้าวอะจ้ะใส่พร้อมกันไปอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีเขาอะคงคงคิดไม่ได้อะจ้ะเพราะว่าเราไม่รู้จะจะไปหาใครอะจ้ะแต่บางทีก็ยังคิดอยู่ว่าเราจะไปปรึกษาใครดีนะคุยกับแฟน ว่า พอพอนึกขึ้นได้อะ เอาลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ อยากจะขอบคุณมากๆเลยที่ มีคำแนะนำดีๆให้อะจ้ะ
ฝนยังคงโปรยปลายลงสู่ผืนนาผืนไร่ของสำรวยและภรรยาอย่างต่อเนื่อง ต้นลำไยเจริญเติบโตให้ผลผลิตที่งอกงามและไม่จำเป็นต้องประคบประหงมจนเกินไป เราจึงได้เห็นวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาวุ่นอยู่กับการทำนาก่อนฤดูฝนจะสิ้นสุดเข้าสู่ฤดูหนาว ต้นกล้าข้าวจากแปลงนาถูกถอนมัดรวมกันก่อนจะกระจายไปปักดำตามท้องนาที่ถูกไถรอการปลูก ผืนแผ่นดินอันทรงคุณค่าของสำรวยและภรรยาหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ได้อย่างอุดมสมบูรณ์ วิถีชีวิตของทั้งคู่อาจเปลี่ยนไปบ้างหากเปรียบเทียบกับครั้งที่ยังประกอบอาชีพค้าขายซึ่งพวกเขาปฏิเสธชะตากรรมที่ต้องดิ้นรนของตัวเองไม่ได้แต่ทว่าไปแล้วมันอาจไม่ได้แตกต่างจากวิถีชีวิตในวัยเด็กของสำรวยและภรรยาที่ต่างก็เคยเกิดจากสายเลือดของชาวไร่ชาวนาจึงไม่แปลกที่ในวันนี้วงเวียนแห่งชีวิตได้หมุนย้อนกลับมายังจุดเดิมซึ่งแน่นอนว่าเมื่อรูปแบบการทำเกษตรกรรมเปลี่ยนไปจากเดิม ผืนดินผืนเดียวกันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยสองมือสองเท้าของลูกชาวนาและความขยันหมั่นเพียรที่ไม่เคยทำให้ใครอดตายทั้งนั้น สุดท้ายแล้วปลายทางชีวิตของสำรวยและภรรยาจึงได้ค้นพบความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป ฐานัท มูลทองสงรายงาน
ของเราเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขอถ้าถ้าเราไปพูดเขาก็จะบอกเราคุยไง ไม่ต้องใช้หรอก เขาบอกว่าอะไรของถูกๆมันจะดีได้ไง เขาบอกว่าของดีมันถ้าถ้าของดีมันไม่ถูกหรอก ของดีไม่ถูกแต่ผมว่าทั้ง ทั้งถูกทั้งดีนะไม่เยอะด้วย
ความเจ็บช้ำ คราบน้ำตา ฉันเคยเป็นมาก่อน ส่งมือมาให้ฉัน เรา จะเดินไปด้วยกัน พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยน ความสุขของฉัน นั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอนับเวลาจากนี้ จะพลีกายใจและวิญญาณให้กับเธอเป็นพันธกิจรับใช้ผู้ให้ชีวิต เป็นพันธกิจรับใช้ ผู้ให้ชีวิต
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานจมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอว่าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช
ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช